สวัสดีครับผมอยู่กับผมฮีงกี้ ลิ้นซิ่งครับ ว่า
ถ่ายแล้วนี่
อะไรแล้ว
ถ่ายกดได้
อะไร ปิดตำนานรถสปครับสปขายไปเรียบร้อยแล้วครับ เห็นลงคลิปนะ แต่ไม่รู้ว่าจริงไหมสปขายไปเรียบร้อยครับ350,000หรือเปล่า ขายไปแล้วครับ ว่ามี FC มาซื้อ ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าสปขายจริงไหมสปนี่สุดยอดเลยครับ เอารถมามี FC โทรมาถามซื้ออีก แน่นอนครับ แต่สปไม่รู้ว่าสปขายจริงไหม แต่เห็นว่าขายไปแล้วนะครับ 350,000เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราได้ยินข่าวลือมาเราก็เลยมารีวิวต่อครับเพราะว่า เดี๋ยวสปขายไปเราไม่ได้รีวิวอีกใช่ไหมพี่น้อง พี่น้อง นะครับพี่น้อง <laughs> ทั้งเลดตู้เลดด้วยตู้เลด นี่ก็ขายครับขายครับข้างในก็ขายครับขายหมดเลยครับ แต่คันนี้ก็เรียบร้อยครับ ของสปได้ไปเป็นทางเรียบร้อยแล้วนะ จบแล้วครับ ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ไปอยู่ทางไหนนะครับ น่าจะไปอยู่ทางเจ้าของใหม่หรือเปล่าอยู่แถวไหนนี่แหละสปกินเต็มเลยอ่ะสปเอารถมามี FC โทรมาขอซื้อเพิ่มราคาให้อีก50,000นะพี่น้อง ขอไปต่อขอไปต่อ เขาว่าจะซื้อคันเนี่ย400,000อ่ะขายไหม
ซื้อ400,000เลยเหรอ
ไม่
พี่เกทับได้ไหม
ไม่ซื้อเท่าไหร่
500,000
ไม่ผมจะซื้อไปให้ไก่มันไข่เฉยนะ
พี่เกทับเลยพี่ซื้อ500,000นะ
500,000เอาไปให้เอาไปเลย ผมจะซื้อเอาไปอันนั้นอ่ะ ให้ไก่มันไข่นะพอดีอยู่บ้านไก่ไม่มีรังไข่นะ
อะไร
โอ้ยตายเลย แล้วคันนี้ล่ะ คันนี้ขายไหม
อันนี้ขาย
ขายครับ80ต่อรองครับ โอ้ อยู่ไม่นานครับ อยู่ได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย ไปย่อย ล้อเลอร์แตกหมดเลยครับ ทองนี้แล้วมั้ง ล้อเลอร์แตกกี่ตัวไม่รู้ได้ยินว่าหมดเลยมั้ง มันจะเป็นล้อเลอร์ใหม่หมดเลย แต่ก็ขายไปแล้วครับ ทำไมสับเปลือโชคดีแบบเนี้ยเนาะ ดีมากเลยนะ ขายรถได้อีก ไม่ต้องซ่อมอีกแน่นอน ชุดคอก็แปลงหมดแล้วครับ แบตนี่ครับ เครื่องอยู่ตรงนี้ครับ ปั๊มครับ แบตดีครับ โอ้ฝนจะตกแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยวันนี้ ตายเลยฝนตกนี่กลับบ้านยังไง ผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงเนาะเพราะแค่อยากรู้เฉยๆว่าสปนี่ขายรถจริงไหม เพราะว่าเห็น ว่ามีคนถามซื้อไปแล้วขายไปแล้ว ปิดการขายไปแล้ว ผมก็ตกใจเหมือนกันครับ อยู่ๆสปก็ตอนแรกว่าจะซ่อมครับ ซ่อมเกี่ยวข้าวเนาะ ทีนี้ก็ นั่นแหละครับปิดการขายเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ทางไหนเนาะ น่าจะไปอยู่ไม่ไกลหรอก คันนี้ครับหาเจ้าของเหมือนกันครับ12 ล้อครับ สายปั้นครับ รถเกี่ยวใหญ่ก็ขายนะพี่น้อง ขายทุกคันเลย คูปต้าก็ขายครับช่วงนี้สักจางครับขายอย่างเดียวครับ ขาย เหมือนปลาตุงอ่ะ ขายพวก อะไร เก่าๆขายออกหมดเลย นี่ครับชุดล่างครับ ตัวเดินข้างล่างนะพี่น้อง ดู ตัวเดินครับ อันนี้ตัวเดิน20ตัวเดิน20สเปรย์เอามาตัวเดิน20ขายไปแล้วครับ ตัวเดินทั้งรถเลยขายเลย ตัวเดินแรงมากครับตัวเดิน20ครับ ซีเบียใช้แค่ตัวเดิน12 11 12เองครับ ส่วนสเปรย์ใช้ตัวเดิน20ครับ อันนี้ตัวเดิน10ครับ ไม่รู้ มั่ว <laughs> ผมมั่วครับผมไม่รู้เรื่องรถเกี่ยวเลย อย่าว่าผมเลย ดีใจทาง FC ด้วยนะครับ ที่เอารถสับเลยไปก็ ซ่อมเต็มที่ครับ เพราะว่าใช้เต็มที่เหมือนกันนะฮะ หน้า ก่อนเดิมน่าจะเป็น70หรือ60นี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องรถเกี่ยว สายลุยครับไม่คุยให้เสียเวลา เราอยากไปดูเพชรเจริญมากเลยอะ เดี๋ยวจะไปดูเพชรเจริญของตะเกครับ คันนี้ถ้าเอาไปก็ ไม่ต้องทำเยอะครับ ลงเกี่ยวได้เลยนะ สับเปลือทำจบมาแล้วครับ ตัวเดิน20ตู้เอยเกี่ยวดันเอย น้ำมันคงน้ำมันเครื่องไฮดรอลิกถ่ายให้หมดแล้วครับ เอาไปเลยครับ350,000สับเปลือปิดจ็อบแล้วครับ ใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีมากครับ สับเปลือขายไปในราคาที่ถูกมากซ่อมหลักแสนครับ ขายหลักหมื่นครับคันนี้ ก็ไม่รู้นะว่าเขาขายไปทางไหนเดี๋ยวต้องติดตามชมไปเรื่อยๆครับ ว่าสับเปลือคิดตัวหรือเปล่าขายจริงหรือเปล่า ต้องรอดูครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ สับเปลือก็นั่นแหละ ซ่อมหลักแสนขายหลักหมื่นครับคนนี้ครับขายรถไม่แพงครับ ผมก็แต่ผมถ่ายเสร็จเจ้าของเขามานี่แหละ ช่วยเลยนะพี่น้อง ให้ว่าจะขอเสื้ออะไรอยู่ไม่รู้อยู่ไหน มายังอยู่ ใช่ไหมนี่ โอ้เหมือนสับเปลือมากเลย ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องคันนี้ FC คนไหนที่อยากได้ก็เสียใจนะครับตอนนี้ขายไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ